วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศเวิร์กช็อปสนุกๆ วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนูวุ้นเต้าส่วนมะพร้าวอ่อนหน้ากะทิ เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริงค่ะ เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะเริ่มที่ใส่น้ำลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ใส่แป้งมันละลายน้ำคนให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งสุก คนเบาๆ ให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่น้ำตาลทรายและเกลือไทย คนให้ละลายเข้ากัน เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟพักเตรียมไว้ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ซึ่งการคนให้ส่วนผสมเดือดทั่วจะช่วยให้วุ้นของเราเซ็ตตัวได้ดีขึ้น ใส่ส่วนผสมของเต้าส่วนมะพร้าวอ่อนลงในภาชนะ วุ้นที่ต้มสุกแล้ว คนให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ พักไว้รอเซ็ตตัว ต่อไปเรามาทำหน้าวุ้นกะทิ ใส่กะทิลงในภาชนะ ตามด้วยผงวุ้นตรานางเงือกและเกลือไทย คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เสร็จแล้วปิดไฟ ราดหน้าวุ้นกะทิลงบนวุ้นเต้าส่วนมะพร้าวอ่อนที่พักเตรียมไว้ พักไว้จนเซ็ตตัวดี เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูวุ้นเต้าส่วนมะพร้าวอ่อนหน้ากะทิ เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ